ขั้นที่หนึ่งครับ ในทุกๆวันคุณควรวางแผนการเทรดนะครับ วางแผนการเทรดคือ ไม่ใช่แค่เปิดมาปุ๊บดูว่าวันนี้จะเข้าจุดไหน แต่เราต้องคาดการณ์แนวโน้มของตลาดในภาพใหญ่และวางเงื่อนไขในภาพย่อยด้วย นะครับ คือยกตัวอย่างทุกๆวันที่ผมผมก็จะวางแผนเทรดเลยครับว่าเฮ้ยภาพใหญ่ เป็นยังไงขาขึ้นหรือขาลงได้เปรียบ แนวรับสำคัญอยู่ตรงไหน โซนเข้าเทรดอยู่ตรงไหน จุดไหนที่จะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนด์ นะครับเนี่ยทุกๆวันนะสมมุติเราเห็นกราฟอย่างนี้ผมจะวางแผนง่ายๆอย่างนี้แบบคร่าวๆก่อนนะ เช่นอ่ะวันนี้ผมมองเลย ถ้าราคายืนเหนือ สองหนึ่งหกหนึ่ง ได้วิ่งขึ้นบินยาว แต่ถ้าหลุด สองหนึ่งสี่หก ได้จะลงยาวเช่นกันไอ้นี่คือภาพใหญ่ที่วิเคราะห์ นะครับ คือผมจะวิเคราะห์ภาพใหญ่ภาพย่อย แล้วก็หาแผนเทรดอย่างเงี้ย ทุกวันผมจะวางแผนก่อนนะฮะ ผมจะไม่เปิดมาปุ๊บ สักแต่หาจังหวะเทรดไม่ใช่นะครับ ผมจะวางแผนเทรดก่อนนะครับ อย่างน้อยเนี่ย คือทุกคนมั่นใจเลยในห้อง วี ไอ พี คุณจะมีแผนที่สอง สามรองรับเสมอ นะครับ ไม่ว่าทองจะไปในทิศทางไหน จะมีเป้ามีอะไรให้ลองดูแผนในห้อง วี ไอ พี ก็ได้จะมีแผนอย่างนั้นให้ สอง คือผมต้องอ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือเนี่ยจะเป็นหนังสืออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการเทรดนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ก็อ่านหนังสือการเทรดเนาะ แต่ว่าคุณอ่านผมบอกตรงๆนั้นพวกหนังสือการเทรดเนี่ย อาจจะเข้าใจยากนะครับ แนะนำให้มาเรียนดีกว่านะ ให้เรียนเป็นคลิปจะเข้าใจมากกว่านะครับ แต่หนังสือที่ผมแนะนำให้อ่านจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับหมวดหมู่พัฒนาตัวเองนะครับ ไอ้นี้ไม่ได้ขายของเนาะ <laughs> ก็ไปซื้อกันได้นะ เป็นหนังสือที่ผมอ่านอยู่นะ ณ ตอนนี้วันนี้ สร้างธุรกิจให้ได้ เก้าสิบ นาทีต่อวันอะไรเงี้ย ก็เป็นการสอนบริหารเวลาพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำตัวเองให้สำเร็จมากขึ้นได้ยังไง เนี่ยหรือว่าอ่ะเหมือนของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีอย่างเงี้ย เชื่อมั่นในตน อ่าเพิ่มความเชื่อในการเทรด เฮ้ยเราเก่งอะไรอย่างเงี้ย ผมอ่านหนังสือทุกวันนะ วันหนึ่งอย่างน้อยขั้นต่ำต้อง สิบห้า หน้า นะครับเนาะ หรือว่าอ่าผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเนาะนะครับ ก็จะอ่านเนี่ยพวกเนี้ยอ่าสร้างทีมให้ชัยชนะ แล้วก็หนังสือกฎแรงดึงดูดหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ใกล้ตัวมีแค่สามเล่มเนาะ นะครับ มันมันทำให้สติของคุณเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็จดจ่อการอ่านหนังสือ นะครับ เคยไหมความคิดอะไรไม่รู้ว่าประดังประเดเข้ามาเต็มไปหมดเลย คุณลองเปิดหนังสืออ่านสักหนึ่งบรรทัดดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความคิดของคุณมันนิ่งขึ้น นะครับเนาะสามคือนั่งสมาธินะครับเทรดเดอร์กับสมาธิเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับนะคุณจำเป็นต้องนั่งสมาธินะครับ เพราะการเทรดนะครับ key หลักในการเทรดนะครับ คือคุณต้องมีสติและรอกราฟให้เป็นไปตามเทคนิคเรา